ส่วนGISTDAนะครับได้เปิดเผยพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมจากการระบายน้ำเขื่อนเจ้าพระยา ก็จะมีปทุมธานีนนทบุรีแล้วก็กรุงเทพมหานครครับ3จังหวัดนี้เป็นพื้นที่ที่น่าจับตามองเป็นอย่างยิ่งนะครับเนื่องจากว่าได้รับผลกระทบจากการระบายน้ำที่เพิ่มขึ้นของเขื่อนเจ้าพระยาโดยเฉพาะพื้นที่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็คลองสาขาเป็นจุดที่ต้องเฝ้าระวังมากเป็นพิเศษรวมถึงพื้นที่นอกแนวคันกั้นน้ำที่เรียกกันว่าแนวฟันหลอนั่นเองครับ จากการเพิ่มการระบายน้ำของเขื่อนเจ้าพระยานะครับได้ส่งผลให้ระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาสูงขึ้นมีโอกาสเอ่อล้นเข้าท่วมพื้นที่ต่างๆได้นอกจากนี้ยังมีปัจจัยเรื่องน้ำทะเลหนุนสูงครับทำให้ ส่งผลกระทบต่อพื้นที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาในเขตปริมณฑลและกรุงเทพมหานครเพราะว่าการระบายน้ำก็จะทำได้ยากขึ้นเวลาน้ำทะเลหนุนสูงแบบนี้ข้อมูลบนแผนที่ได้จำแนกพื้นที่เสี่ยงให้เห็นชัดเจนนะครับจะมีสีส้ม เดี๋ยวจะมีแผนที่นะฮะสีส้มเนี่ยเป็นการระบุว่าถ้าหากระบายน้ำในปริมาณ 2,700 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีอย่างต่อเนื่องก็จะเกิดน้ำท่วมในพื้นที่บริเวณโดยรอบในพื้นที่ที่เป็นสีส้มที่คุณผู้ชมเห็นถ้าสมมุติว่าระบายน้ำเพิ่มขึ้นกว่านั้นอีกเป็น 2,800 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีพื้นที่ที่จะได้รับผลกระทบเพิ่มเติมตามมาก็จะเป็นพื้นที่สีแดงเมื่อสักครู่นะครับก็ได้แก่จังหวัดปทุมธานีเป็นพื้นที่เสี่ยงส่วนใหญ่กระจายตามแนวสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาตั้งแต่อำเภอสามโคกลงมาถึงอำเภอเมืองปทุมธานีตามมาด้วยจังหวัดนนทบุรีพื้นที่ลุ่มริมแม่น้ำหลายจุดโดยเฉพาะอำเภอปากเกร็ดและบางกรวยอาจได้รับผลกระทบจากระดับน้ำที่สูงขึ้นและ 3 ก็คือกรุงเทพมหานครในส่วนพื้นที่ที่อยู่ใกล้แม่น้ำเจ้าพระยาเช่นบางพลัดบางกอกน้อยบางกอกใหญ่และธนบุรียังคงต้องติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่องนะครับอย่างไรก็ตามจะเห็นได้ว่าพื้นที่ที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบเนี่ยเป็นพื้นที่ที่อยู่นอกแนวคันกั้นน้ำแทบทั้งสิ้นครับ